ใครอยากทำเสื้อลายหน้าตัวเองใน Roblox บ้าง เพราะจริงๆ แล้วมันทำง่ายมาก แถมฟรีด้วย แค่มีมือถือเครื่องเดียว 1. ใช้มือถือถ่ายรูปตัวเอง เครื่องที่เจมินใช้คือ Samsung Galaxy S25 Ultra เราก็ถ่ายรูปหน้าตรงของตัวเองได้เลย ภาพยิ่งชัด ยิ่งคม ยิ่งดี นี่ ภาพสวยคมชัดมาก 2. เข้าแอป Gemini แค่กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ 2 วิ กดเครื่องหมายบวก แล้วเลือกรูปภาพจากในแกลเลอรี่ กดคำว่า แก้ไขรูปภาพรูปกล้วย แล้วใส่ prompt ตามนี้ สร้างภาพให้เป็นหน้าการ์ตูนสไตล์ emote น่ารักหุยภาพออกมาน่ารักมากอะแต่อยากให้ดูสดใส celebrate มากกว่านี้ ก็ใส่ prompt เพิ่มตามนี้ได้เลย เย้ ทีนี้ก็ได้รูปเราเวอร์ชันการ์ตูนสดใสมาแล้ว จะเอามา die cut เพิ่มก็ได้นะ ภาพในเสื้อเราจะดูใหญ่ขึ้น 3. อัปโหลดไฟล์การ์ตูนหน้าเรา ใน Roblox Creations เลือกเสื้อ Classic T-shirts แล้วอัปโหลดไฟล์ เย้ แค่นี้เราก็ได้เสื้อหน้าการ์ตูนของเราใน Roblox มาใส่เล่นได้แล้ว ใครลองทำตามแล้ว คอมเมนต์มาอวดเจมินได้นะ